สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนเรื่องของการตั้งเป้าหมายที่ได้เกินจริงนะครับ เกินที่เราอยากจะได้อีกนะครับ วันนี้เนี่ย พอดีมีได้ไปฟังคลิปของผู้นำจิตวิญญาณของโลกคนหนึ่งนะครับแล้วเป็นคนที่ผมนับถือด้วยก็คือศาสตร์กูรูนะครับ เป็นชาวอินเดีย แต่เป็นคนที่ได้รับการยอมรับจากชาวตะวันตกทั่วโลกนะครับ เขาก็มีชื่อเสียงมาก แล้วขอให้ไอเดียอันหนึ่งนะซึ่งผมจริงๆแล้วมันตรงกับที่ผมสอนมานานแล้วนะครับในเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนี่ยแต่ว่าอธิบายอีกแบบหนึ่งแล้วผมว่าอันนี้ก็จะโดนใจคุณด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยยึดติดกับเป้าหมายมากเลยแล้วช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหมใกล้ๆจะปีใหม่แล้วก็อยากจะให้เรื่องของการตั้งเป้าหมายกับทุกคนที่จะทำให้ เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็ มีการปล่อยวางนะครับแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยดียิ่งกว่าตอนที่เราแบบยึดติดกับเป้าหมายเนี่ยศาสตร์กูรูอธิบายอย่างนี้บอกว่าเนี่ย คำอวยพรของฉันนะ คือความฝันของเธอเนี่ยไม่เป็นจริงเลย ความฝันของเธอไม่เป็นจริงเลยเขาฟังละช็อกกันหมดใช่ไหมหัวข้อนี้ดีมาก หมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาคุณตั้งเป้าหมายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราตั้งเป้าหมายในความคิดเล็กๆของเรา แล้วก็เราก็มองภาพได้ไม่หมดไงแต่สมมติว่าคุณตั้งเป้าหมายบอกโอ้โหยี่สิบปีนะ ยี่สิบห้าปีนะฉันจะเป็นแบบนี้นะ โหมันไกลมากอะแต่คุณไม่เชื่อหรอว่าโลกมันเปลี่ยนไปเร็วแล้วมันอาจจะมีอะไรที่ดีกว่านั้นก็ได้ หรือบางคนอาจจะตั้งเป้าฉันจะต้องเป็นแบบ ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะ ซี อี โอ ของอันนี้นะรัฐมนตรีอย่างนี้นะเสร็จแล้วโลกมันเปลี่ยนไปไอ้สิ่งที่เป้าหมายที่อยากได้อะมันไม่น่าได้แล้วอะตัวผมเองก็เป็นแบบนั้นนะก็คือตอนแรกก็ต้องยึดติดว่าชีวิตนี้ฉันเป็น conductor อย่างเดียวเท่านั้นอย่างอื่นไม่เป็นกูเกิดมาเพื่อเป็น conductor เท่านั้นถ้าไม่ได้ฉันจะไม่มีความสุขเลยในชีวิตอันนี้คือตอนที่คิดตอนเด็กๆนะครับอายุ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ไปทำจนความฝันเป็นความสำเร็จชนะขึ้นมาตอนอายุ สามสิบเอ็ด นะครับชนะรางวัลระดับโลกเสร็จแล้วก็มานั่งคิดไงต่อวะ <laughs> มันไม่เห็นจะมีความสุขอย่างที่ตอนแรกคิดเลยนะเพราะว่ามันมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นแล้วก็โลกมันเปลี่ยนไปสิ่งที่ทำให้เป้าหมายมีความหมายคือการได้มีค่ากับคนประเทศเดียวกันน่ะแต่ว่า conductor มันไม่เติมเต็มแล้วไงผมก็เลยว่าเฮ้ยทำไงดีอะไรก็งงๆไปพักหนึ่งแล้วก็ เริ่มหาตัวเองใหม่แล้วก็เริ่มหาเป้าหมายใหม่แล้วก็เริ่มทำสิ่งใหม่ๆแล้วก็สนุกกับชีวิตตอนนี้มีความสุขมากแล้วก็ยิ่งพอมีความสุขแล้วหรือทำในสิ่งที่มีความหมายเนี่ยผมก็ได้รางวัลกลับคืนมาเป็นความยิ่งการเติมเต็มในชีวิตแล้วก็การมีความสุขในทุกๆวันนะครับแล้วก็ความสำเร็จก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินและการงานสุขภาพความสุขต่างๆในหลายๆด้านนะครับตอนนี้ผมก็อายุห้าสิบแล้วนะผมอยากจะสรุปให้คุณแล้วกันว่าวิธีการตั้งเป้าหมายที่ดีที่สุดเลยสำหรับปีใหม่เนี่ยสามข้อนะครับอย่างที่ศาสตร์กูรูเขาก็แนะนำก็คือข้อหนึ่งเนี่ยให้สนุกกับกระบวนการจำไว้เลย process กระบวนการ คือตอนนี้เนี่ยตอนที่คุณทำอยู่เนี่ยถ้าเราไม่ happy กับปัจจุบันไองานที่เราทำอยู่เราก็ไม่ happy กับมันแล้ว กระบวนการที่เวลาตั้งเป้า แล้วคุณคิดว่า เออ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ระหว่างทางเนี่ยฉันยอมทนทุกข์ทรมานกับมัน แต่สักวันหนึ่งฉันคงจะได้หรอกสิ่งที่ฉันอยากได้ มันก็ไม่ใช่ เพราะถ้าเราไม่มีความสุขกับตรงนี้เนี่ย เราควรจะได้รางวัลกับตอนเราตอนนี้เข้ามาก่อนไอ้สิ่งที่คนทำควรจะมีความสุขก่อนสนุกกับมันก่อน เสร็จแล้วเนี่ยเป้าหมายอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมเปลี่ยนแปลงได้เพราะอะไรโลกมันเปลี่ยนแปลงตลอด โลกมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกยกตัวอย่างเป้าหมายการเป็น conductor ของผม พอโลกมันเปลี่ยนไปเนี่ยแปลว่าอะไร conductor มันไม่ได้มีความหมายอะไรกับโลกนี้มากขนาดนั้นแล้วใช่ไหมมันไม่ได้มี Impact คนที่มี Impact กับโลกคือคนที่สอนคนอื่น หรือสร้างอะไรเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามา หรือสอนคนอื่นให้ประสบความสำเร็จ อันนี้คือโลกต้องการมากกว่า แล้วจะมีผลกระทบกับโลกมากกว่า นั่นคือข้อหนึ่งนะครับคือการสนุกกับกระบวนการ แล้วข้อสองมันจะทำให้คุณปล่อยวางผลลัพธ์นะครับปล่อยวางผลลัพธ์แล้วคุณก็จะสนุกกับทุกวัน พอปล่อยวางผลลัพธ์เนี่ยคุณจะเริ่มมีความยืดหยุ่นนะครับ ยืดหยุ่นก็คือว่าเรามองหาโอกาสใหม่ ๆ ได้ แล้วข้อ สาม ก็คือ be the best you เป็นตัวเองที่ดีที่สุด หมายความว่า แทนที่เราจะไปปั้นเป้าหมายต่างๆเนี่ยว่าโอ้โห ฉันจะต้องยึดติดกับการว่าทักษะนี้กูจะต้องเก่งกว่าคนอื่น แต่ว่าเราสามารถที่จะปั้นตัวเราเองให้เป็นคนที่เก่ง ไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปทางไหน ฉันสามารถยกตัวอย่างนะ ทักษะอันหนึ่งที่คุณยังไงก็ต้องเรียนคือทักษะการเรียนเร็ว การเรียนรู้เร็ว เข้าใจไหมทำไงก็ได้ที่โลกมันเปลี่ยนไปแต่ฉันเรียนรู้ใหม่ได้เรียนรู้ใหม่ได้เรียนรู้ใหม่ได้ แล้วฉันเป็นคนเก่งได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถที่จะฉวยโอกาสยกตัวอย่างถ้าคุณคุณเรียนรู้เร็ว คุณจะเรียนรู้เรื่องการลงทุนอย่างตัวผมเองเนี่ย เป็น conductor สมัยก่อนดูแต่โน้ตแต่ทำไมเก่งเรื่องการลงทุนมาเก่งเรื่องของการทำธุรกิจ ก็เพราะเรียนรู้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ยึดติดว่าฉันจะต้องเป็นแค่แบบนี้เท่านั้น เป็นแค่แบบนี้เท่านั้น แล้วก็อาชีพเดียวเท่านั้น ผมชอบเรื่องของการตั้งเป้าหมายมาก คือผมเอาพลังทั้งหมด หรือว่าเอาการเรียนรู้ทั้งหมดของการตั้งเป้าหมายเนี่ยมารวมไว้อยู่ในหนังสือเสียงสองชุดนะครับสองชุดชื่อว่าตั้งเป้าให้เร้าใจกับตั้งเป้าใหญ่ให้ไฟลุกนะครับนี่เป็นคอร์สของการตั้งเป้าหมายที่ผมมั่นใจเลยว่ามันดีที่สุดอันหนึ่งที่คนไทยมีมา เพราะว่าผมตั้งเป้าหมายมาตัวเองมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ แล้วก็แบบว่าไปเป็น conductor ระดับโลก ตั้งเป้าหมายในเรื่องของร่างกาย ตั้งเป้าหมายในเรื่องของการแข่งว่ายน้ำตั้งเป้าหมายในการแข่งกีตาร์หรือว่าการตั้งเป้าหมายในเชิงธุรกิจ ซึ่งทำให้ธุรกิจของผมเติบโตอย่างรวดเร็วมากกลายเป็นหลักพันล้านขึ้นมานะครับทุกสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมอยากจะให้เป็นมรดกของเมืองไทยนะครับแล้วมีองค์ความรู้เรื่องของการตั้งเป้าหมาย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะลงคอร์สนี้ได้นะครับเป็นคอร์ส audio ในราคาที่ย่อมเยาวมากนะครับเป็นสองคอร์สรวมกันนะครับสองคอร์สรวมกันคอร์สละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับสามารถที่จะ ซื้อได้ในราคาคอร์สและแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ซื้อ สอง คอร์สก็แค่ สามพันแปดร้อย บาท เป็น หนึ่ง complete สมบูรณ์แบบเลยนะครับ คอร์สสมบูรณ์แบบเรื่องของการตั้งเป้าหมาย และถ้าใครซื้อในคลิปนี้จะมีโบนัสให้นั่นก็คือผมจะให้คอร์สชื่อว่าเรียนเร็วจำแม่น เพราะผมเห็นว่ามันมันเป็นจำอะไรที่จำเป็นมากในสมัยนี้ แล้วทุกคนจะต้องเรียนอะไรใหม่ๆ ตลอดเวลา แล้วทักษะที่ทำให้คุณก้าวหน้าและหุ่นยนต์ไม่แย่งคุณแย่งงานคุณไม่ได้ ก็คือทักษะของการเรียนรู้เร็ว คุณสามารถเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนทำเป็น flexible เป็นคนยืดหยุ่นเปลี่ยนอะไรตามกระแสได้หมดเลย และฉวยโอกาสได้หมดเลย อันนี้ไม่ขายนะครับ แต่ให้ฟรีเลยสำหรับคนที่ซื้อ สอง ชุดนี้พร้อมกัน ทั้งหมดรวมทั้งหมดนะครับ ตั้งเป้าให้เร้าใจ ตั้งเป้าใหญ่ให้ไฟลุก และโบนัสเรียนเร็วจำแม่น สาม อันนะครับ สามพันแปดร้อย บาท ใครสนใจก็เขียน ซี เอฟ หรือว่าเขียนสนใจ หรือว่า inbox เข้ามาที่เพจ Facebook นะครับ เพจ Facebook อันนี้เลย ถ้าใครดูใน Youtube หรือ TikTok หรือ Line แอดก็สามารถที่จะ Line แอดเข้ามานะครับ Line แอด at bundit at บัณฑิตนะครับ ขออวยพรทุกท่านนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตและ enjoy สนุกสนานกับการตั้งเป้าหมายใหม่ และเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ